สวัสดีครับ <laughs> อ่าฝากบอกหน่อยนึงนะครับผมเกี่ยวกับ กลุ่มหรือว่าเฟซนะผมพอดีเฟซมีปัญหานะผม ในการ อัปเดตเข้าใช้ Messenger นะครับผม อ่า พอ นะครับผมอัปเดตบ่อยๆเข้านะผม ไม่เป็นไรครับผมแต่พอครั้งที่ผ่านมาแล้วผม <laughs> อัปเดตนะผมครั้งล่าสุดนะผมเมื่อวานนี้นะผม อ่า ปรากฏว่า โดนตัดออกจากระบบนะผมของเฟซนะครับผม ก็เลยต้องตั้งเฟซใหม่นะผมแต่ว่า ใช้เฟซเดิมนะผมชื่อเดิมนะผมใช้เฟซอ่าชื่อเดิม โปรไฟล์เดิม แต่ว่าปกหลังนะผมให้ อ่าเป็นแมว อ่าเป็นลูกแมว ห้าตัวสี่ตัวอะไรประมาณนี้นะผม <laughs> นะครับผมอ่าไม่ต้องตกใจนะผมเดี๋ยวก็ ตั้งกลุ่มใหม่เหมือนเดิมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เข้ามาเป็นเพื่อนก่อนนะครับ อ่าแล้วก็บอกย้ำไว้เลยว่าเฟซผมมีแค่เฟซเดียวนะผม อ่าแล้วก็ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะครับผมในเฟซนะครับ อ่าหรือว่าในกลุ่มนะครับผม ถ้ามีแสดงว่าเป็นของปลอมนะครับ <laughs> ฝากบอกไว้ด้วยนะผมถ้ามีถือว่าเป็นของปลอมนะผม อ่า ถ้ามีการเล่นการพนันในกลุ่มนะครับถือว่าเป็นของปลอม นะครับผมไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับ ของผมก็มีแค่เฟซเดียว โปรไฟล์แบบช่องนะครับผมโอเคนะครับผม มาดู สูตรหวยชุดสองตัวบนกันต่อดีกว่านะครับผมหน้าการอัปเดต ต่อนะผมเพราะว่างวดที่ผ่านมายัง เข้าอยู่นะครับผมยังไม่ตายนะครับผม <laughs> อ่านะครับผมแต่เข้าแบบไหนมาดูกันอีกนะผมมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะผมมาดูกัน อ่ะบอกวิธีการคำนวณกับสับคนใหม่สักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่า อ่า คนใหม่ๆจะเข้ามาดูได้อ่าตลอดนะครับผม อ่าไม่ใช่ดูเฉพาะคนเก่านะครับผมคนใหม่ๆจะดูตลอดต้อง อ่าบอกสูตรกันตลอดนะครับผม แต่ว่าจะบอกแค่ครั้งซื้อสองครั้งนะครับผม ในจุดที่ว่าจำเป็นนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมนี่มาดูสูตรนี้กันนะครับผม วิธีการคำนวณนะครับผม การหาหลักสิบนะครับผม ให้ใช้ หลักสิบของวันที่หนึ่งของวันนั้น นะครับผมบวกกับหลักหน่วยอ่าบวกกับหลักหน่วยนะครับ ได้เท่าไหร่นะผมวางเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ แล้วหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวมาบวกกับตัวหลักนี่ให้เท่ากับสิบ อ่าเมื่อได้เลขตัวนั้นนะครับผม อ่า เมื่อได้เลขตัวนั้นแล้วนะผม นับเพิ่มแต้มจากตัวเลขตัวนั้นไปหนึ่งแต้มตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสามตัวครับผมวางไว้หลักสิบนะครับ ส่วนการหาหลักหน่วยนะครับผม ตัวการหาหลักหน่วย ให้ใช้ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้นๆบวก กับหลักหน่วยอ่าได้เท่าไหร่นะผมให้นำมาวางไปตรงกลางนี่นะผมเป็นตัวหลักนะครับผม ตรงกลางนะครับผม อ่า เมื่อได้ตัวหลักแล้วผมนับลดแต้มจากตัวหลักเนี่ยไปหนึ่งแต้มหนึ่งตัว กับนับเพิ่มแต้มจากตัวหลัก ไปอีกหนึ่งแต้มหนึ่งตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสามตัววางไว้หลักหน่วย อ่านำมาเข้าชุดกับหลักสิบกันเลยนะครับผม อ่ามาดูตัวเลขกันก่อนดีกว่านะครับผมแหมเกือบลืมอ่ะ ศูนย์บวกสี่เท่ากับอะไรครับ อ่าเท่ากับสี่นั่นเองนะครับผมอ่า สี่ บวกอะไรเท่ากับสิบครับ ก็คือบวกกับหกนั่นเองนะครับผม หกนับเพิ่มแต้มก็ได้เจ็ดนะครับผมอ่าเจ็ด ก็มีสี่มีหกมีเจ็ดนี่สำหรับวางไว้หลักสิบนั่นเองนะครับ ส่วนการหาหลักหน่วยก็ไงครับผมหก บวกสี่เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับสิบอ่าสิบ วางตรงกลางครับผมอ่าสิบเป็นเลขสองหลักใช่ไหมครับผม ก็เอาแค่ตัวหลังแค่ตัวเดียวนะครับผมคือเลขศูนย์นั่นเอง ศูนย์นับลดแต้มก็ได้เก้า นับเพิ่มแต้ม ก็ได้หนึ่งนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม ศูนย์หรือสิบนั่นเองนะผมนับลดแต้มก็ได้เก้านั่นเองนะครับผม ยังงงว่าศูนย์ทำไมนับลดแต้มแล้วได้เก้านะครับผม <laughs> ก็คือ อ่า เปรียบเสมือนสิบนั่นเองนะครับผม อ่า นับเพิ่มแต้มก็ได้สิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งนั่นเองครับผมเอาตัวหลังมาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเนี่ยครับผมวางไว้หลักหน่วยนะครับผมอ่ะ เข้าชุดกันปุ๊บก็จะได้ทั้งหมด เก้าชุดนะครับผมอ่า เก้าชุดนะครับผมที่สำหรับ นำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผมอ่า มาดูกันเลยนะผมงวดถัดมาออกอะไรครับผม ออกหกศูนย์นะครับผมที่เราคำนวณได้ก็ชุด หกศูนย์นะครับผมที่เข้านะครับผมนี่เข้าแบบตรงๆนะครับอ่ะ วันนี้ก็คำนวณได้เก้าชุดเหมือนกันงวดถัดมาออกอะไรครับ ออกหกหกนะผม ชุดที่เข้าก็คือหกหกนะครับผมเข้าแบบตรงๆนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็คำนวณได้เก้าชุดเหมือนกันนะครับผมงวดถัดไปออกอะไรนะครับผม งวดถัดไป ออก สองหนึ่งนะครับผมนี่อ่าเป็นไงครับผม ชุดสองหนึ่งของเราก็เข้านะครับผมนี่ เข้าแบบ ตรงๆนะครับผมอืม วันนี้ก็คำนวณได้เก้าชุดเหมือนเดิมนะครับผมเอาชุดเหมือนเดิม ชุดที่เข้าก็เป็นไงครับผม อ่าสามสองตัวท้ายออกแปดหนึ่งนะผมชุดที่เข้าก็ชุดแปดหนึ่งนั่นเองผมเข้าแบบตรงๆนะครับอ่า ตรงนี้ก็นะครับผมเก้าชุดเหมือนเดิมอ่า เด็ก หมดถัดมาออกอะไรครับผมออก สี่สองชุดสี่สองมีไหมครับผม อ่าไม่มีนะผมมีแต่สองสี่นะครับผม เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เข้าแบบไหนครับผมเข้าแบบตัวกลับนะครับผมเนี่ย อ่าก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับผมอ่าโอเคนะครับผม สองคนนี้ก็เป็นไงครับผม เก้าชุดนะผมเหมือนเดิมเลยงวดถัดมาออกอะไรนะผม งวดถัดมาออก สี่เก้านะผม อ่าสี่เก้า ครับผม ชุดที่คำนวณได้มีไหมครับสี่เก้า อ่านี่ครับผมสี่เก้า เข้าแบบไหนครับเข้าแบบตรงๆนะครับผมอ่า เป็นไงครับผมคำนวณได้ เก้าชุดเหมือนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่างวดถัดมาออกอะไรครับออกศูนย์เจ็ดนะครับผมที่คำนวณได้มีไหม ไม่มีนะผม มาแต่หลักหน่วยนะผมหลักสิบไม่มานะผมการเข้าชุดวันนี้ก็ผิดไปนะครับ <laughs> อ่า ส่วนคนนี้ก็เนี่ยครับผมคำนวณได้เก้าชุดนะผมงวดถัดมาออกอะไร งวดถัดมาออก สองตัวท้ายออกเจ็ดเจ็ดนะครับผมอ่าเป็นไงครับผมเข้าไหม นี่ครับผมชุดเจ็ดเจ็ดอยู่ตัวหน้าเลยเข้านะครับผม อ่า นี่ครับผมเก้าชุดนะผมสำหรับในทางงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร อ่าดูกันนะผมงวดถัดไป สองท้ายออกหกสาม เป็นไงครับผม นี่ครับชุดหกสาม นี่ไงครับผมหกสามเข้านะครับผม เข้าแบบตรงๆอีกแล้วนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็คำนวณได้ เก้าชุดเหมือนเดิมนะครับผมอ่างวดถัดมาออกอะไรครับผม ออกเก้าสี่นะครับผม นี่ครับผมเก้าสี่ก็เข้านะครับผมนี่เข้าแบบ ตรงๆนะครับผมอ่า นี่เก้าชุดเหมือนเดิมงวดถัดมางวดที่สิบหกเดือนเก้าออกอะไร อ่าออก สี่แปดนะผมอ่าสองตัวท้ายออกสี่แปดนะผมงวดที่หนึ่ง ชุดที่คำนวณได้มีไหมครับสี่แปดไม่มีนะผมมีชุดแปดสี่นะผมนี่เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เข้าแบบ ตัวกลับนะผมอ่าสังเกตนะผมว่าจะมีตัวกลับด้วยนะครับผม อ่า ไม่ใช่ว่าจะเข้าตรงๆอย่างเดียวนะครับผมอ่าส่วนใหญ่ จะเข้าตรงๆแต่ว่ามีตัวกลับด้วยนั่นเองนะครับผม อ่า ส่วนคนนี้คำนวณได้เก้าชุดเหมือนเดิมนะครับผม อ่างวดต่อมาออกอะไรครับผม ออกสองห้านะผมสองตัวท้ายของวันที่หนึ่ง ออกสองห้าชุดที่เราคำนวณได้ก็มีนะผมชุดสองห้านี่นะครับผมนี่เพราะฉะนั้นก็เข้านะครับผมเข้าแบบตรงๆเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เก้าชุดนะผมงวดถัดมาออกอะไรงวดที่สิบหกเดือน สิบนะครับผมอ่าเห็นแดงๆนะผมวันที่ที่เขียนไว้ แสดงว่าอัพวิดีโอนะครับผมเคยอัพผ่านมาแล้วนะครับผม ที่ลงใน YouTube นะครับอ่ะ งวดถัดมาออกสามศูนย์นะครับผมนะครับผม เข้าหรือเปล่าเนี่ยเข้านะผมเข้าแบบตรงๆนะครับ อืม นี่เห็นครับผมเข้าแบบตรงๆวันนี้นะ <laughs> เห็นเครื่องหมายผิดนะผมแสดงว่าไม่เข้านั่นเองนะผม เพราะว่างวดถัดมามันออกอะไรครับผม สองตัวท้ายของวันที่หนึ่งออก หนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นงวดนี้ ไม่เข้านะผมผิดนะครับผม <laughs> อ่านะครับอืม ก็ผิดหนึ่งอีกหนึ่งงวดนะครับผมแต่ว่าเรามาดูงวดที่สองว่าจะผิดหรือเปล่าครับผมคำนวณได้พี่ครับผม เก้าชุดเหมือนเดิมครับผมงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดออกอะไร อ่า นะครับผมออก แปดสามครับผมแปดสาม อ่าเพราะฉะนั้น นะครับผม ชุดที่คำนวณได้ แปดสามก็เข้าแบบตรงๆนั่นเองนะครับผมอ่า หลังจากนั้นนะผมช่องก็โดนบล็อกนะครับ <laughs> อ่าเป็นจังหวะที่ว่าเลขไม่เข้าด้วยนะครับผมนี่ อ่าเลขไม่เข้าย่นระยะมานะผมสัญลักษณ์ย่นระยะมา มาปี ห้าเก้ากันเลยนะผมอ่าหลังจากนั้นนะผมก็ช่วงนี้ก็ไม่เข้าด้วยนะผมตัวเลขไม่เข้าด้วย อ่าสูตรไม่เข้าด้วยนะผม หยุดไปประมาณสี่ถึงห้างวดนะผม ก็มาเริ่มของงวดวันที่สิบหกเดือนสามกันเลยนะผมมาคำนวณ เอานะก็จะได้แบบนี้ครับผมที่คำนวณได้กันนะครับ นี่เลยเก้าชุดนะผม ที่สับนำมาเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับผมงวดถัดไปออกอะไร ออก สองศูนย์นะครับผมสองตัวท้ายของร้อยหนึ่ง เป็นไงครับผมที่คำนวณได้ชุดสองศูนย์ของเรา อ่าก็เข้านั่นเองนะครับผมเข้าแบบตรงๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็คำนวณได้เก้าชุดนะครับผม งวดถัดมาออกอะไรนะผม งวดถัดมา ออกอะไรนะครับผม อ่าสองตัวท้ายของหนึ่งออกศูนย์เก้า นี่ครับผม เลข ของเรามีไหมครับศูนย์เก้า <laughs> ไม่มีนะผมมีแต่เก้าศูนย์นะผมนะวันนี้ก็ เข้าแบบตัวกลับนะครับผมอ่านะครับผม เข้าแบบตัวกลับนะครับผม นะวันนี้คำนวณได้เก้าชุดนะผม อ่า นะครับผมที่นำไปทางงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไรครับผมออกห้าเก้าครับผมสองตัวท้ายวันที่หนึ่งออกห้าเก้า นี่ครับผมไม่มีนะผมไม่มีห้าเก้าผม ผิดนั่นเองนะครับผมอ่าผิดนั่นเองนะครับ อ่านะครับผมไม่เข้านะครับผม อืม แต่ว่าครับผม ลองดูงวดถัดมานะผมว่า ผิดหนึ่งงวดเนี่ยงวดที่สองจะผิดอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผม เราก็ต้องมาดูการต่อนะครับผมคำนวณต่อ นี่เป็นไงครับผม เก้าชุดครับผมให้นำไปเป็นแนวทางงวดถัดไปนะผม ถึงงวดวันที่สิบห้าเดือนอ่าสิบหกเดือนห้านะผม <laughs> มีเนี่ยงวดที่สิบหกเดือนห้านั่นเองนะผมงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม อ่าออกอะไร ดูกันนะครับ อ่า สองตัวท้ายของร้อยหนึ่งออก สามเจ็ดอ่า มีไหมครับผมสามเจ็ด <laughs> ไม่มีนะผมมีแต่เจ็ดสามนะผมนี่ อ่าเจ็ดสามนะครับ อ่า นี่เจ็ดสามนะผมนี่เจ็ดสาม อ่า ครับผม อ่าเจ็ดสามนะครับ <laughs> โอเคนะผม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะครับผม อ่าเข้า เข้าแบบไหนเข้าแบบตัวกลับนั่นเองนะผมอ่ายังเดินได้อยู่นะผมกระเพกกระเพกไปนะครับผม <laughs> อ่ายังไม่ตายนะผม อืม อ่าการถ้าเกิดว่าสูตรเนี้ยผมถ้าเกิดว่าเรา แหม พูดถึงถ้ารู้ว่า ใช้หมายถึงว่าเรารู้ตั้งแต่อ่างวด ที่หนึ่งหรืองวดที่สอง หรือว่างวดที่สามในการคำนวณนะครับผม นะครับผมก็จะ ยังไงครับเข้ายาวใช่ไหมผม อ่าจะผิดบ้างเป็นบางงวดนะครับผมก็คือเนี่ยเริ่มแต่งวดที่หนึ่งเดือนสี่ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่า ว่าสูตรเนี้ย จะเป็นสูตรที่ว่าเดินดี เป็นไงครับผมถ้าเกิดว่าเรานำไปเป็นแนวทาง เริ่มแต่ตั้งงวดวันนี้งวดที่สามเนี่ย ก็ยังเข้าเยอะใช่ไหมครับผมอ่ายังนำเป็นแนวทางได้เยอะ ผมถึงจะบอกสักครั้งนะผมในการคำนวณผมนะครับ ให้ดูสักก่อนนะผมดูก่อนสัก งวดสองงวดนะผมว่ามันเดิน ดีหรือยังในการอัพวิดีโอนะผมมันเดินดีหรือยัง นะผม เราเห็นว่ามันเดินดีหรือยัง อ่าเมื่อเห็นแล้วว่าเดินดีแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะผมแต่ถ้าเกิดว่า สูตรเนี้ย สมมุติว่าสูตรบางสูตรเนี้ยผมที่ผมอัพไปเนี่ยผมถ้าว่า ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเดินดีหรือเปล่าแต่ว่าผมมีการคำนวณมาก่อนหน้านี้ อ่านั่นคือใช้สถิติในการคำนวณ แต่เราต้องดูว่าสูตรเนี้ยมันจะเดินดีหรือไม่ดีเนี่ย เราต้อง ดูสูตรอนาคตที่ถึงก่อนนะครับผมอ่า ค่อยนำเป็นแนวทางนั่นเองนะครับ โอเคนะผมแต่ว่าสูตรเนี้ย เราเห็นกันแล้วนะผมว่า เดินดี นะผมเดินดี <laughs> อาจจะผิดเป็นบางงวดนะผมแต่ว่ายังถือว่าเดินดีนะครับผม อืมโอเคนะครับ มาคำนวณกันงวดนี้กันบ้างนะผมงวดที่จะถึงนะผม ว่าได้เลขอะไรกันบ้างนะผม นี่เลยบางคนถามมานะผมนี่ สามบวกเจ็ดได้เท่ากับศูนย์นะศูนย์บวกอะไรได้สิบเนี่ย <laughs> อ่านะผมบางคน นะผมอาจจะมาเป็นสมาชิกใหม่นะผม ได้ศูนย์ปุ๊บเนี่ย ศูนย์บวกอะไรได้สิบครับ อ่าก็ศูนย์บวกสิบนั่นเองนะผมได้สิบ <laughs> อ่านะผมก็จะได้ศูนย์มาวางตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะผมตรงกลางนี่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่เองนะผมจะแต่มองไม่ได้เห็นนะครับผมแต่ว่าให้คิดว่ามันมีตัวศูนย์ตรงนี้ตัวนึงครับผม อ่า ศูนย์นับเพิ่มแต้มก็เป็นหนึ่งนะครับผม ก็จะได้ได้แค่ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับผมแต่สูตรนี้ต้องการเลขสามตัวครับผมอ่าต้องการเลขสามตัว ศูนย์มันซ้ำกันครับผม อ่า ศูนย์มันซ้ำกัน เราต้องการความแตกต่างนะครับผมศูนย์ซ้ำกันปุ๊บเราก็เอาออกไปหนึ่งตัวนะครับผมเอาไปหนึ่งตัวเลยนะครับผม อ่า ออกไปหนึ่งตัว ก็จะเหลือศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมผม อ่า เพราะฉะนั้น ก็นับเพิ่มแต้มจากหนึ่งนะผม ไปหนึ่งแต้มหนึ่งตัวก็จะได้ เลขอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม คือเลขสองนั่นเองนะครับผม ก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองนี่นะผมจำไว้เลยนะครับผม ถ้าบวกกันได้สิบหรือว่าได้ศูนย์ เลขตัวเด่นที่วางไว้หลักสิบก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะครับผมอ่าสามตัวนี้นะครับผม แต่สมมุติว่าบวกกันแล้วได้ห้า หรืออ่าอย่างเมื่อ ห้าบวกห้าอะไรประมาณเนี้ยอ่าไม่ใช่สิศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าใช่ไหมผม อ่า บางคนไม่เข้าใจนะผมห้าแล้วทำไม อ่าได้ได้ทำไมไม่ได้ห้าหกใช่ไหมผม <laughs> อ่านั่นคืออีกหนึ่งอีกหนึ่ง อ่า หนึ่งที่มันซ้ำกัน อ่าคือห้าซ้ำกันสองตัว เพื่อจะการต้องการเลขให้ได้สามตัวก็ต้องมีเพิ่มเป็น เลขเจ็ดนั่นเองผมก็เป็นห้าหกเจ็ดนะผม อ่ามันจะไม่ใช่ห้าห้าหกนะครับจะเป็นห้าหกเจ็ดนะผมอ่ามันจะมี ที่งงๆอยู่ก็มีบวกกันแล้วได้ศูนย์ก็บวกกันแล้วได้ห้านั่นเองนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม ขอเข้าใจตามนี้นะครับอ่าส่วนการหาหลักหน่วยของสูตรนี้ก็นี่ครับผม หนึ่งบวก เจ็ดนะครับอะไรครับนะครับแปดนะผมอ่าสูตรหลักหน่วยนะครับผม แปด วางตรงกลางนะผมอ่าจะไม่เหมือนกับสูตรหลักสิบนะครับ วางตรงกลาง นับลดแต้มจากแปดเนี่ย ก็ได้จับเจ็ดนะครับผม นับเพิ่มแต้มจากแปด ก็ได้เก้าก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้านี่ครับผมที่สำหรับวางไว้หลักหน่วยนั่นเองนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมเข้าชุดกันปุ๊บก็จะได้ตามนี้นะผมนี่เก้าชุดนี้ครับผม ที่สำหรับนำมาเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับผมอ่า เก้าชุดนี้ครับผม ที่นำไปเป็นแนวทางนะครับผม อันนี้ต้องใช้ไหมครับผม วิจารณญาณกันด้วยนะผมอ่า ก็คืองวดวันที่ <laughs> แหมเป็นไงครับผม เขียนผิดเดือนผิดนะครับผม <laughs> อ่างวดที่หนึ่งเดือนหกนะครับผมนี่แหม หนึ่งเดือนห้าได้อย่างไรนะครับผมนี่หนึ่งเดือนหกนะครับอืม เดือนหกนะครับผม หนึ่งมิถุนายนนั่นเองนะครับผม อ่า อ่าว่า เก้าชุดนี้ผมอ่า มันจะมาหรือเปล่าครับผมเนี่ย <laughs> อ่ามันจะมาไหมนะผมอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณอีกแล้วนะผมอ่า ให้มากๆด้วยนะครับผมถึงมัน จะเข้านะผมแต่ว่าเราต้องยังไงครับผมดูกำลังของเราเองด้วยนะครับผม อ่าที่มันผ่านมาอาจจะเข้าผม แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะผม ไม่มีใครรู้อนาคตนะผมว่า รางวัลจะออกอะไรนะผม ใช้ได้แค่เป็นแนวทางนะผมในการ นำสูตรนะผมไปเป็นแนวทางนะผมใช้ได้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมขอทุกท่านนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ